สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องปืดแล้วปืดแล้วว่าจะนอนไปหาดีนอนในพงใหม่ มัดปูนอนครับพี่น้อง นี่บรรยากาศล่าสุดหน้าเวทีอันนี้เวทีเรามาตอนไหนก็ไม่รู้ ไปพี่น้องสัตว์เหย้าหอดหาโมงแรงผมมาแล้วคันได้นอน จากได้ก็บ่ตื่นว่ะ ตื่นอีกทีหนึ่งก็คือ จะได้คือคำแท้ หูเจ้าของเลยครับ เพราะร่างกายหารถไปกัน ไปดู หาไปดูก่อน ไปดูสวัสดีครับ หัวจะตื่นบอกแล่นไปกันเลย แต่จะมากครับ มัดอูนอนหัวจะตื่นมาหันดิ เบิ่งบรรยากาศโอ้ย พี่น้อง อยู่ทางพูนครับอยู่ในป่าพุ่นมัด เย็นเย็น ประกันใช้ย่างไปทางไหนวะครับ ไม่งั้นจะเอาอูไปไว้นะ
คนมีคนมาครับแม่ เขาไม่ได้มาเข้าไฟเดียว
ไง สร้างวะ อันนี้หลังเวทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เฟียวครับสวัสดีพี่ทัพทีมครับสวัสดีพี่เบียร์ครับ
ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทีมงาน
ครับ
แม่บ้านทหารบกทุกๆท่านนะครับ สวัสดีแม่ว่า ฮะ
ทีมงานโขงอีกา จุดกำเนิดหมอลำเพชรนนตุน
ทีมงานแม่บ้านทหารบกนะครับ
นี่หยัง
สวัสดีแม่เบอร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไฟมันใส่บ่ได้ของเสียแล้ว
ปลาลูกโป่งเลยตีตุ๊กตามาหลายเตะ
อันไหน ขีบแน่ปลาแน่
อันบูบู
กระถอดออกกีฬา
ตันไปยิ่งปืนเอาเพื่อไปปลา
ส่วนหมอกไปปลาครับขาดยิง
ปลากระป๋อง
โอ้ย
มันมีปลากระป๋องแล้วด้วยมือนี่ ร้านปลาไล่ๆมือนี่จักหน่อยสิออกไปแล้วนี่
ใหญ่ขึ้นสิได้ก็แม่นสิไปก็แม่นสิได้ไปซื้อเอา บ่มีปัญญาป่ะ
ตุ๊กตานี่มาบูบูอยู่ทางนั้น
มาบูบูมาแต่ใส่กัน
ขาย
ลาบูบู มาบูบู
เสียชื่อเสียงเพชรนนตุนเบิด
เป็นต้นตุน ฮะ บ่
ผู้บริหารคือเบาอีก
โอ้ยแต่ซื้อเขาก็หัวแต่ซื้อวงเขาหูแล้วว่าหัวหน้าวงนี่
เบิ่งแต่ซื้อวงก็ฮู้แล้วว่า
เพชรโนน
นาแล
ผู้บริหารเป็นไผ
ตุนเนาะ
ฮะ
ผู้บริหารหนุ่มบ้านโก้เบาอีก
นาคือลูกคุก เลยเป็นเรือนคุกหนูทางไรบูตอนนี้หัวหน้าคณะ
บ่
ไปอันนี้ไปอันนี้ไปทางหนู
ปัด เว้าซื้อขนาดนี้ไปตะมุดดินเก่งอะ
หากินเก่งในขนาดลูกน้องก็ต้องกินอย่างไรกินแตะหนูกับปลา
หากินมา
กับกบ
คณะนี้
บางเที่ยก็ได้จัดฟ้อน
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ลูกน้องต้องเบิ่งนำหัวหน้าเด้อยู่นี่หัวหน้าเบิ่งนำลูกน้อง
อันนี้หัวหน้าเบิร์เอาลูกน้อง บ่เบิร์ธรรมดาขูดเอา
หัวหน้าเบิกน้ำลูกดอก
พอมาเซ็นสัญญาลำพบปอด
เจ็บ เจ็บจี๊ด
ร่วม
ถ้ากันอยู่สาม
เจ้าออกมาได้แม่เจ้าออกมาได้
ภาษา ภาษา
บ่
ขึ้นป้ายท้ายโปสเตอร์แล้วเจ้าออกมาได้
ภาษาสาวน้อยร่วมอันร่วมดาว
ไม่เบิก ขันมาล่ำได้ว่าหัวหน้าอันนี้เบิกเงินน้ำลูกดอกนี่เป็นหนักส่ำใด
มันบีบคั้นให้กูอยู่โดยตรงจัง กูอยู่บ่ได้เงินขึ้นนะ
ต้องหนักส่ำใดเอาหัวหน้าเบิกเงินลูกน้องกันมาล่ำ
ตอนนี้หัวหน้ามาทันมาแต่ว่าจัดที่จัดทางไปแล้ว
จัดที่ไว้แล้ว
กูเห็นแต่สาวน้อยเขาฝากให้ลูกน้องอยู่
ผู้ใด
ตานตาน
นี่เปิดก็ลูกน้อง
ตาน
เออ
สาวหน่อยร่วมดาวหลุงเลยร่วมดาวซินโดรมเลยนี่
เอออันนี้ร่วมดาวที่จบ
อุ้ย
สาวหน่อยเพชรบันแพงร่วมดาวหลุงเนาะ นี่นี่ร่วมดาวซินโดรมเลยนี่
ตลกสาวหน่อยขึ้นไปไปเล่นในก้นหัวตลกเพชรต้นตุนขึ้นไปไปหัวกันเอง
บอครับ
เขาเล่นหัวอยู่ข้างล่างซึ่งหัว
เขาขึ้นไปเขากะ
เขาเล่นอยู่ข้างล่างนี่
ถ้าไปคิดมุกที่เขาเล่นหัวทั้งหลังเขาก็ไปหัวกันเองเด้อ
บางทีบ่ได้นอนนะขึ้นไปนั่นอยากนอนหลายนอนหลงหมด
แม่สวัสดีครับ
หัวหน้าคณะยังไม่มาอยู่เลย
โอ้บอกจะเป็นตลกเจริญไปหนาวะเขาแล้ว
ค่ะ จะต้องชิมหาย
กินข้าวไปกินข้าวไป
หัวหน้าก็เป็นตาพิษไข้ออกหายบ่อีกนานเรียนนาดำมาสั่น
ว่าแฟนผิดแค่ว่าธรรมดาเนี่ยถือควงว่าเนี่ย
เดี๋ยวความมาแววอ่ะ
คณะอื่นก็จะตั้งค่ายออกเพชรนตุนตั้งค่ายออก
บรรยากาศลมหนาวนี่ เออใครอ๋อ
แค่ออนกันเข้าใจกันแล้วเนาะ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจ
ไอเป็นคุณน้อยไอเป็นคุณน้อยบอกพื้น
ขนาดเพชรโดนตุนเนาะ
ลำทำนองไหนล่ะติดลำเพื่อนแน่ขอนแก่นแน่สารคามแน่
เอาโทรศัพท์ มาเทียบกับผสมค่ะ
เอาแต่ขึ้นสวกลำ
บ่ หมอลำหาเรื่องต่อก่อนทำนองภูเก็ต
บางเทียบกับผสมทำนอง
หาเรื่องความหมอลำจั่งใดคือความลำบาก
ฮะ
เอาสู้สิได้อาบน้ำมื้อใดนี่
เรือแล้ว
อันนี้ของอะไร
ยังมาอ่ะ
ฉันหลงมัน
น้ำมันหน่อย
ให้หลงเรานี่แหละ
สุดละผม
ทำกัน
เลยบัตรแล้วสิบอาบน้ำมันเราสิล้างน้ำล่ะแป้งแต่ฟันแล้วก็แล้วเลยเอาผมอาบน้ำดูผมจักหน่อย
อะ
บ่ได้ดอกของพี่ต้องเต็มสูบถ้าพี่ไม่อาบน้ำอยู่
นี่
หนูบ่เห็นหนูคือสิหูไว้บ่อาบบ่อาบ
ไม่เป็น
นาน
ไออาบตลอดเลย
บื้อ
คุณน้ำอยู่หัวสองสาม
บ่แล้วอยากออก
วาย
ตัวดิน แล้วเบิ่งมันสิจอบไอเบิ่งหนังของน้ำที่ใดบ่
ไปนั่งอยู่นี่ล่ะ ก็นั่งเห็นว่านั่ง
ใช้เครื่องอาบน้ำก็บ่ได้ไปเอามา
ซ้ายเครื่องอาบน้ำอยู่เทิงรถคราวเดียว
ของแท้
ทั้งเดียวคอ มันเป็นยัง คอมันเป็นยังสิหาย
กัน
เศร้าแม่
เพลงเนาะนี้
ต
ที่ใ
เอาแล้ว
ของผลงานเพลงอัลบั้มชุด
องค์ลงซื่อ
องค์ลง
ปวดหลังนี่นี่บ่มีผู้ใดนวด
มามานวดให้
โอ้
มาแม่
บ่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 เดี๋ยวก่อน ไหนครับแม่ เอ้ยเอาออกระบายออกแล้วหนึ่งระบายออกแล้ว
ระบายออกแล้วแล้วจะระบายออกอีกไหม
ไม่มีพอแล้วครับ
มีการห่วง
เจ้าของ ดอกจันประหารใจหัวหน้าคือรถตุน
เดี๋ยว
เจ้าของผลงานเพลงอัลบั้มชุดเบาหวานสังหารตา
โอ้
หัวหน้ามารับเป็นเบาหวานเบาหวานเป็นเบาหวานขึ้นตา ก็เลยแจงใช้ชีวิตเจ้าของ
นี่ครับพี่น้องอันนี้เต้นพี่ปันปันนะ
นั่งถึงวันเดียวเดี๋ยวส่งกันโรงพยาบาล
ว่าจูบผู้ก็ได้แล้วล่ะ
จุดผู้หัวใจไว้
หัวหน้าตื่นผู้
โอ้
ผู้ตื่นผู้ต้องเป็นอาจารย์เลี้ยงเด้อจังซั่นดีวะ
เป็นยังแล้วตื่นบอก
นางเอกมือได้บ่ได้เชี่ยวมากะลับบอก
ดังๆนี่เสีย ยืนเป่าอยู่แล้วตุ้มแล้วอ้าว ทำมาได้ก็
แล้วคนกี่เนาะ
ทำไมมีความ
กลางอีหลีนะ
บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นสร้างเป็นแม่นบ่
บ่ได้สร้างเป็น
สังเกตเบิ่ง
เราเป็นอีหลีเราเป็นอีหลีเราตื่น
เราอาจจะเป็นคนบาปอีกก็ได้แต่ว่าเราเก็บอาการเราบ่บอก
เอออย่างคนแก่
เออ เราต้องไปลอง
แล้วก็เป็นคน
จุดผู้มาข้างแล้วเราโดดขึ้นว่าสั่นกำลังเป่าทำเป็ดอยู่
ว่าเพิ่นไอ้เหลื่อมนั่น
เหลี่ยม
คันว่าเพิ่นไอ้เหลื่อมก็ยันแต่คนเว้าสวน
บากี้อีสานมือคือกัน
เออ
จากเพิ่งมาหยัง
ครูเอนะ
สีไหม
ครูเอทำไม โอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้
โอ้ยมงกุฎก็เริ่มเก่าแล้ว
เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า เดี๋ยวสิไปทั่วร้านปลาโป่งกันครับ สามัน หัวแต่แรงๆอามาจังสิได้อาบน้ำ โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทกรครับฝากเป็นกำลังใจครับคืนนี้ครับบ้านกะลันครับ อำเภอ ศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ เจอกันคืนนี้แน่นอนครับกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ